ช่วงนี้มีแต่คนทักน้องไลลาว่ามาแค่1
ผ่าน
ปีโตไวขนาดนี้มีเคล็ดลับดีๆมาบอกเก่งสุขภาพดีแม่
กิน
happy ลูกก็ happy จะเห็นได้ว่าผ่านมา1 ปีน้องไลลาโตขึ้นเยอะมากๆ ยอมรับเลยว่าเมื่อก่อนหมามีก็มีปัญหาน้องไลลาไม่ยอมทานข้าวทานนมได้น้อยแถมน้ำหนักขึ้นช้าแล้วก็ป่วยเรียกได้ว่าเก็บหมดครบทุกโรคฮิตแล้วหมามีก็สรรหาจนได้มาเจอกับสิ่งนี้
บ่อย
เป็นน้ำนมเหลืองอุดมไปด้วยประโยชน์มากมาย อาทิกรดอะมิโน วิตามิน แร่ธาตุถึง 24 ชนิด เช่น DHA ช่วยเรื่องระบบประสาทและสมองไฟเบอร์นีโอกอส
มี
P70 ฟอสยังมีไลซีนทอรีน
และ
ซินกลูโคเนตช่วยทำให้ระบบย่อยอาหารของเด็กดีขึ้นสารที่ช่วยกระตุ้นต่อมรับรส
ที่ มี
ช่วยให้เด็กมีความอยากอาหารได้นานยิ่งขึ้นช่วยให้เด็กสามารถดูดซึมอาหารที่บริโภคเข้าไปได้อย่างดี
และ
เพราะเรื่องลูกเป็นสิ่งสำคัญหมามีจึงให้ความสำคัญอะไรที่มีประโยชน์ก็พยายามสรรหามาให้ปัญหาของลูกจะถูกแก้ได้ด้วยแม่
ทุก
สุดท้ายนี้หมามีเลือก Mira Kids ให้ดูแลน้องไลลาแล้วแม่ๆล่ะคะ ถ้าอยากให้ลูกน้อยเติบโตแข็งแรงสมวัยลองให้ Mira Kids ดูแลนะคะ